และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการ overclock การ์ดทั้งหมดนะครับ แล้วก็วิธีการหาสูตร overclock ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายเขียวค่ายแดงค่ายอะไรก็ตามนะครับ จะเป็นยังไงจะทำยังไงเนี่ยก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิจารพิช channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเคครับเรื่องของการ overclock เนี่ยมันก็คือการที่ทำให้การ์ดเราเนี่ยมันขุดได้ดีขึ้นนะ อันนี้ผมขอพูดในแง่ของการขุดแล้วกันเนาะคือ overclock เนี่ยมันก็เป็นการจูนแล้วกันเนาะให้ ถ้าจะเล่นเกมก็เล่นได้แรงขึ้นถ้าเกิดจะขุดเนี่ยก็ให้ขุดได้ดีขึ้นนะครับให้ได้ hashrate ที่สูงสุดนะครับก็คือถ้าเราทำ hashrate ได้ดีเนี่ย ตัว เงินที่ได้ก็จะได้เยอะขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากจะทำให้แรงขุดมันเยอะแล้วเนาะเราก็ต้องทำการลดไฟนะครับจูนไฟลงเนี่ยเพื่อให้มันประหยัดไฟขึ้นทำให้ต้นทุนแปรผันของเราเนี่ยก็คือค่าไฟเนี่ยมันลดลงนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามออกมาเรื่อยๆเนาะว่าเอ้ยตัวนี้ overclock ยังไงทำยังไงดีอะไรเงี้ยครับซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นสไตล์ค่ายเขียวแล้วกันเนาะแล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยผมก็ได้ อัปเกรดเหมืองแล้วกันเนาะเปลี่ยนมาเป็นซีรีส์ 3,000 เกือบทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้เนี่ยการ์ดรุ่นเก่าๆหรืออะไรบางอันที่ผมไม่เคยจับเลยเนี่ยบางทีเนี่ยผมเองก็จะไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะก็เลยจะมาเปิดเว็บให้ดูนะครับว่ามันมีเว็บอยู่เว็บหนึ่งนะที่แบบว่ามันก็เป็นแหล่งข้อมูลที่ดีนะอ่ะก็ไปดูกันที่หน้าจอกันเลย ฟับ อันนี้นะครับ เว็บของมันนะครับ <laughs> ไม่ใช่ของมันเว็บเขานะก็คือ hashrate.no นะครับ hashrate.no นะครับอันนี้นะก็เพื่อนๆก็พิมพ์ตามนี้เลยนะแล้วก็เข้าไปนะหน้าเว็บมันก็จะเป็นแบบ simple simple ประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมี ปุ่มข้างบนนี้นะว่า all Nvidia AMD เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกกันได้เลยนะว่าเอ้ยของเราเป็นรุ่นไหนนะครับทีนี้เขาก็จะมีข้อมูลรวบรวมไว้นะครับเป็นแบบว่า แต่ละรุ่นนะแล้วก็ในแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีแต่ละเหรียญด้วยเอาอย่างนี้นะอย่างเช่นผมใครใช้รุ่น3090เนี่ยครับก็ลองคลิกเข้าไปดูนะ เขาก็บอกว่า Beam เนี่ย hashrate เขาได้เท่านี้ Sol นะครับแล้วก็ตัว ETH นะครับเขาก็บอกว่าถ้าสูตรเขาเนี่ย เขาจะได้อยู่ที่124 RVN 61 Conflux 117 นะ Ergo ก็วิ่ง268นะครับ ประมาณนี้เนาะ Power เขาก็จะเซตตามนี้นะที่ต้องใช้นะครับ Efficiency คำนวณมาให้เลยนะครับอันนี้ก็ดีนะเหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้บอกไปเนาะว่ามันมี มันมีปัจจัยอันหนึ่งเนาะเวลาเลือกการ์ดเนี่ยก็มาดู efficiency ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีขุดแล้วกินไฟเยอะ แต่ว่ารายได้ได้แรงขุดไม่ได้เยอะเนี่ยรายได้บางทีเนี่ยบางทีช่วงที่เหมืองแตกเนี่ย ไอการ์ดพวกที่ efficiency ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเหมืองแตกได้ง่ายนะครับ ทีนี้เวลาเพื่อนๆดูนะไอ efficiency เนี่ยแนะนำว่าดูเหรียญไหนเทียบเป็นเหรียญนั้นนะครับ เพราะว่า hashrate เนี่ยแต่ละเหรียญมันไม่เท่ากันนะ เนี่ยเห็นปะอย่างตัว 3090 เองเนี่ยก็ตัวETH ก็เป็นค่านี้เนาะ RVN ก็เป็นอีกค่าหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆลองพิจารณากันดู ถ้าเกิดจะเทียบการ์ดแต่ละรุ่นเนี่ยก็ไปเอาเหรียญเดียวกันมานะ อันนี้บอกเฉพาะมือใหม่นะครับ เพราะว่ามือเก่าเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วแหละนะ ทีนี้นะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกรายได้ด้วยนะ เฮ้ยทำไมรายได้มันดีดอย่างวันนี้ เขาไปขุด Beam กันเนาะ เช้านี้ Beam หรือว่ามันดีดขึ้นเยอะนะ ดู estimate แล้วเนี่ย โอ้โห เวอร์ไปปะเนี่ย อันนี้เขาอาจจะดึงข้อมูลมานะอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งใบหนึ่งได้22ดอลนี้ โอ้โห จัดว่าแจ่มเลยนะ แซง ETH ไปแล้วนะครับ ROI นะ อันนี้เนี่ยลืมบอกไปไอ้เว็บนี้นะ ROI เพื่อนๆ อย่าไปดูอะไรกันมากนะครับ เพราะว่าเขาคิดจากราคาเปิดตัวนะ 1,499เนี่ย 3090 มันหาไม่ได้แล้วเนาะ1499เอาตีให้เป็น1,500เลยนะครับ คูณด้วย rate 34 บาทเลยนะ ใบละ51,000ไม่มีหรอกนะ อันนี้ต้องราคาคูณ 2 แล้วยุคนี้นะ นี่มันยุคใหม่แล้ว <laughs> นะ ROI ก็จะคูณ 2 เข้าไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆขุดเป็น Ethereum นะครับ อันนี้ ROI อยู่ที่ 163 วันเนี่ย ก็คือคูณ 2 เข้าไปเนี่ย ก็จะประมาณปีหนึ่งแล้วกัน โดยประมาณเนาะ ขุดเหรียญอื่นก็อาจจะเยอะขึ้นตามลำดับนะครับ ทีนี้มาดูส่วนสำคัญของเขานะครับ เพิ่งมาเห็นนะเนี่ย นี่ Beam อยู่มันกระโดดขึ้นมาเลยหรือไงวะเนี่ย <laughs> Beam อยู่พุ่งจูดขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะ สูตรของเขานะครับเนี่ยนะอันเหรียญไหนที่แรงขุดดีๆนะครับ หรือว่ารายได้ดีๆเนี่ยเขาก็จะเอาขึ้นมาอันแรกนะครับ ทีนี้เขาจะบอกสูตรนะครับว่า core clock อยู่ที่0 Memory clock อยู่ที่ 2,000 Set Power Limit ไว้ที่ 2,290 เว็บนี้นะครับเขาอ้างอิง baseline เนี่ยเป็นของ Linux นะครับ คิดว่าทำมาเพื่อ Simple Mine นะครับ เพราะว่ามันจะมีโหมดเกี่ยวเรื่องของ Miner Option นะในการเขียน config ตัว Simple Mine ด้วยนะครับ เนี่ยถ้าใครใช้ Simple Mine อยู่แล้วคีย์ไม่ถูกงงๆนะครับ ก็มากดลง Miner Option ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลอง create ขึ้นมาดูนะเขาก็จะมีชุดคำสั่ง create auto นะ เป็น automate ชุดคำสั่งเนี่ย create ให้นะครับ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองดูนะทีนี้พอพูดถึง ว่ามันเป็น Linux base เนี่ยไอตัว Memory Clock นะครับ ก็เพื่อนๆ ถ้าเกิดคนไหนเป็นสาย Windows นะ ก็เอา Memory ตัวนี้ไปหาร 2 นะ ถ้าใครใช้ค่ายเขียวนะครับ โอเคเนาะ อย่าง Ethereum ของเขานะครับ เขาก็บอกว่า ตัว Core Clock ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ Memory Clock นี่ดันไปที่1,900นะครับ ถ้าเกิดของ Windows ก็เป็น 950 นะครับ เนี่ยนะ ก็เขาบอก hashrate จะได้อยู่ที่ 119 แต่ถ้าแบบว่า เป็นแบบ medium เนาะก็ดัน mem ขึ้นนะครับ ก็ต้องเพิ่มไฟขึ้นอีกหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ High นะครับ work with some card นะ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะ นี่นะ work with most card อันนี้นะ มันเขียนไว้ว่า most เนี่ย ส่วนใหญ่ก็น่าจะวิ่งไหวนะ อ่ะ rate นี้เนี่ย 119 เนี่ย น่าจะต้องวิ่งไหวละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ medium เนาะ ก็ work ก็คือ work กับ การ์ดหลาย ๆ รุ่น ประมาณนี้แหละนะ เออ ใช้สูตรนี้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ high เนาะ ก็ใช้ได้แค่บางการ์ดเนาะ เพราะว่าบางการ์ดเนี่ยดันไม่ขึ้นจริง ๆ นะ เนี่ยนะ hashrate ก็ได้ 124 ส่วนใหญ่เนี่ย เท่าที่ผมลองอย่าง MSI มัน Suprim เนาะ ก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับ ตัว ROG หรือว่ารุ่นที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วเนี่ย มันก็ใช้สูตรนี้ได้หมดเลยนะ ดันปุ๊บเนี่ยวิ่งแทบจะเหาะทะลุเลยนะ124 125 126 ได้เลยนะประมาณนี้เนาะ โอเค ถ้าเป็น RVN เนาะRVN เขาก็ให้แบบ 2 แบบเนาะ เป็น medium กับ high นะครับ RVN นี่อัลกอริทึมนี้ถ้าใครเคยลองขุดนะ มันจะร้อนมากๆนะครับ เห็นนะก็ วิ่งอยู่ที่ 320 วัตต์นะเขาล็อกไฟไว้ 3 ยี่เนาะ มันก็เลยตันอยู่ที่ 3 ยี่นะ อัลกอริทึมนี้ดูดไฟเป็นว่าเล่นเลยนะแต่ถ้าใครอยากจะ overclock แบบสุดติ่งนะครับ ก็คือล็อก absolute core clock ไว้นะครับ เนี่ยนะเขาจะเขียนไว้นะว่าเป็น absolute หรือว่าเป็นธรรมดานะ ถ้าเกิดธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นศูนย์นะ มันก็จะวิ่งทั่ว ๆ ไปของมัน แต่ถ้าเกิดว่าใส่เป็น absolute ไปเนี่ย มันก็จะล็อก core clock ไว้ที่ 1,200 นะครับ แล้วก็ตัว memory clock เนี่ยอยู่ที่ 2,600 ใน Linux นะ อันนี้นะ ถ้าเกิดกรณีเป็นของ Windows อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่า absolute core clock แบบว่ากดจาก MSI เนี่ย มันคือการล็อกไฟเป็นล็อกเม็ดหรือเปล่านะ อันนี้ไม่ชัวร์นะ ข้อมูลไม่ค่อยแน่นละกันเนาะในฝั่ง Windows ตอนนี้เนี่ยเลิกใช้ไปแล้ว แต่มันจะคีย์ชุดคำสั่งได้นะ NVSMI อะไรพวกนี้นะ มันก็จะสามารถล็อกตัว core clock ในฝั่ง Windows ได้เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นของฝั่งค่ายเขียวเนาะ มีลืมบอกไปเลย เขามีให้เลือกนะว่าเป็น LHR ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อการ์ดมาใหม่เนาะรุ่น LHR ตระกูลพวกนี้เนี่ย มันก็จะมี นี่เลย 3080 Ti 3080 ทุกรุ่นแหละนะก็ รุ่นบางรุ่นเนาะมันก็จะขุดอย่าง อย่าง รุ่น LHR เนี่ยตอนนี้ RVN น่าจะเหรียญน่าจะดีดนะครับ มันก็เลยโชว์เป็นเหรียญ RVN ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้รุ่นไหนอยู่ก็คลิกเข้าไปนะ อย่าง 80 Ti เองนะครับ ราคาเปิดตัวนี้ 1,200 ดอลลาร์อีกละ <laughs> ไม่มีราคานี้อยู่จริงนะ ROI มันอย่าไปดูนะ อันนี้นะ อ่ะ RVN นะ วิ่ง 58 นะครับ Conflux 111 Ethereum นะ วิ่ง 81 ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ เขามีข้อมูลมาให้แบบว่าค่อนข้าง ละเอียดดีนะ เนี่ยนะ มีกราฟให้ด้วยนะว่าในแต่ละวันเนี่ย ความสวิงของเหรียญเนี่ย อันไหนมันยืนหนึ่งนะครับถ้า Ethereum ช่วง 2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มันพุ่งเยอะกราฟเขาก็จะดีดขึ้นมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้ Ethereum ห่อเหี่ยวนะ มันก็จะร่วงลงมาหน่อย ประมาณนี้นะ เรามาดูสูตรเล่นๆกันนิดนึงนะครับ Ravencoin นะครับ core clock ไม่ต้องดันนะ ดันแค่ mem นะครับแล้วก็เพิ่มไฟเอา แค่นั้นเองนะ ส่วน Ethereum นะครับ Ethereum มี Medium กับ High นะครับ Medium เนี่ยล็อก Absolute ไว้ที่ 1,200 นะ แล้วก็ mem อยู่ที่ 2,000 วิ่ง 79 ถ้าเกิดเอาแบบ High เนาะ แล้วก็อย่าลืมมาดูเนี่ยนะ work on some card นะ บางการ์ดก็ดันถึง บางการ์ดก็ดันแล้วดับ บางการ์ดดันปุ๊บ hang อะไรเงี้ยเนาะ ก็ ดูเป็นรุ่นๆไปนะครับอันนี้นะมันบอกกันลำบาก อย่างล่าสุดผมได้มีโอกาสลองหลายๆรุ่นมานะ มันโห 80 Ti นี้แบบแทบจะงองแงนะ รุ่นเมื่อก่อนแล้วกันเนาะที่ออกมาล็อตแรกๆเนี่ย ดันด้วยสูตรอันล่างเนี่ยวิ่งดีตลอดนะ แต่ว่าถ้าเป็นล็อตใหม่ๆมาเนี่ยเหมือนโดนล็อกอะไรสักอย่างมานะ วิ่งไม่ออกเลยนะครับ วิ่งบางใบก็วิ่งแค่ 70 ต้นๆอะไรเงี้ยนะ บางใบดันสุดฤทธิ์ก็ได้ 70 ปลายๆเนี่ยบางใบดันด้วยสูตรmemory 2006 2008 ไปเลยนะ ก็วิ่งอยู่แค่ 80 นิดๆนะ ก็ มันไม่รู้โดนอะไรมานะสงสัยจะโดนของ อ่ะมาดูสูตร Ergo กันบ้างนะ Ergo นี้ต้องดัน core clock ขึ้นไปนะ เป็น 1,700 นะครับ ในรุ่นนี้นะ แล้วก็ Memory Clock นี้แล้วแต่เลยนะว่าจะ เพื่อนๆจะแบบดันให้มันสุดฤทธิ์ขนาดไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่านะก็รุ่นนี้เนี่ยจะวิ่งประมาณ 260 เนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้ 269 เลยเนาะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วทีนี้มาค่ายแดงกันบ้างนะ ค่ายแดงเนี่ยเพื่อนๆคนที่ใช้ค่ายแดงก็จะมีนี่ให้คลิกว่า AMD นะครับ มีทุกรุ่นนะบอกเลยนะ แล้วก็จะมีรุ่นย่อยนะเขาบอกว่าเป็น RDNA 2อ่ะก็เป็นรุ่นใหม่ๆเนาะพวกซีรีส์ 6,000 นะครับเนี่ยนะเขาก็จะมีข้อมูลไว้ให้เนาะ โอเค อันนี้เดี๋ยวลองมาดูรุ่นที่ผมเคยใช้เนาะ 66XT 6,600 นี้ยังไม่ขึ้นเนาะ อ๋อมีแล้วอันนี้นะ มาดู 6,600 ของเขานะครับ 6,600 ของเขาเนี่ยก็ นี่นะ เฮ้ยทำไมของเขากินไฟเยอะกว่าที่ผมเคยเซตเนาะเอาเป็นว่า ดูเป็น baseline แล้วกันเนาะวิ่ง28กินไฟ68นะครับอันนี้เหมือนจะยังไม่ค่อยได้จูนเท่าไหร่เลยนะ แล้วก็ Ergo นะ กินไฟ65วิ่ง55นะครับ RVN นี่14กินไฟ80นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ประหยัดไฟมากๆนะครับROI นี้เชื่อถือได้พอประมาณเลยนะเอ๊ะหรือเปล่า239อ๋อเชื่อถือไม่ได้นะเพราะว่า ราคามันถูกลงไปครึ่งหนึ่งเลยเนาะ อ่ะมาดูสูตรของเขานะครับ ว่าตรงกันกับสูตรเราไหม เนี่ยนะ ของเขานะวิ่ง นี่ core 95 memory 950นะครับ undervolt ไป600ก็คล้ายๆกันเนาะแต่ว่าของเขา undervolt ไปเยอะกว่าของผมนะครับ ก็ใกล้เคียงกันเนาะวิ่งประมาณนี้แหละ28ปลายๆ29ต้นๆนะครับ โอเค เนี่ยนะ ก็เป็นแหล่งข้อมูลอันดีเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะมาดูรุ่นยอดนิยมนะ RX 580นะครับ วิ่ง32เลยนะของเขานะ เขาก็เทียบมาให้แค่2เหรียญนะ RVN กับ Ethereum นะครับ ก็ RVN เอ้ย Ethereum นะ Memory วิ่ง 2,000 พอนะครับเป็นแบบ Medium Tune นะครับ Work กับการ์ดหลายๆรุ่นนะครับ ก็คอคก็ล็อกไปที่ 1150 นะครับเป็น Absolute นะครับ Undervolt ไปที่ 850 นะครับตัว Core Voltage นะครับ แล้วก็ใส่นี่ใส่ชุดคำสั่ง ix boost -i 30 นะครับทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะวิ่ง30แน่นอนนะครับแล้วก็ซัดไฟไป130วัตต์ โดยประมาณเนาะ อันนี้ก็คงยังไม่ได้อันนี้น่าจะจริงๆผมว่ามันน่าจะกินไฟประมาณนี้แหละนะไอ้ที่เราวัดกันได้สัก80วัตต์เนี่ย ต้องลองวัดกับตัววัตต์มิเตอร์ดูนะว่ามัน ได้85วัตต์หรือ90วัตต์จริงๆหรือเปล่าเนาะเนี่ยผมว่าโดยส่วนใหญ่รุ่นนี้นะ580เนี่ย ซัดไฟเนี่ยจริงๆก็เนี่ย130วัตต์นี่แหละนะอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็น high นะครับก็ดันคอคอกเพิ่มเป็น1190นะครับ mem เนี่ยก็ดันเป็น2150นะครับแล้วก็ voltage เนี่ยเท่าเดิมเนาะ boost RX boost ก็เหมือนเดิมครับ วิ่งอยู่100เอ้ยได้32 hashrate เนาะ โอเคประมาณนี้เลย อื่นๆนะก็ตามนี้เลยนะอ่ะเพื่อนๆก็ลองมาดูกันนะแล้วแต่รุ่นที่เพื่อนๆ เลือกใช้กันนะครับโอเค คลิปนี้ก็โอเคนะครับท้ายคลิปผมขออนุญาต สรุปสั้นๆนะครับว่าตัวเว็บที่ผมแนะนำวันนี้นะก็คือ hashrate.no นะครับเว็บนี้เนี่ยเป็นศูนย์รวมของสูตรการ overclock นะครับซึ่งเขาเองเนี่ยมีทั้งค่ายเขียวค่ายแดงทุกค่ายเลยนะเท่าที่เขามีรวบรวมไว้นะ ก็คิดว่าเพื่อนๆคง สามารถเอาไอ้ค่าตัวนี้เนี่ยมาลองจูนกันดูได้นะครับ ทีนี้เนี่ยของเขาเองเนี่ยเป็น Linux base นะครับ เป็น Simple Mining นะ คนที่ทำเนี่ยคงจะใช้เป็น Simple Mine อยู่นะครับ ก็คิดว่าถ้าใครใช้เป็น Linux เนี่ยเอาสูตรนี้ไปใช้เนี่ยใช้ร่วมกันได้หมดเลย ส่วนถ้าใครใช้เป็น Windows นะครับ ก็ลองปรับ Memory นะครับ ถ้าอย่างค่ายเขียวของผมเนี่ยก็เอา Memory มาหาร 2 นะครับ ส่วนถ้าเป็นค่ายแดงเนี่ยMemory เอาไปคูณ2ไหมอันนี้ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ คิดว่าน่าจะใช่แล้วกันนะ ถ้าอย่าง Memory ในนี้เขียนว่า 950 ก็ในตัวโปรแกรม MSI Afterburner เนี่ยก็เอา 2 ไปคูณนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลย แล้วก็อย่างอื่น คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วนะ <laughs> นึกไม่ออกแล้วนะ ก็แล้วก็ในเว็บเขาเนี่ยเขาจะบอก ROI เนาะซึ่งเป็น ROI ปลอมๆนะ มันเป็น ROI เทียบกับตัวราคาที่ไม่ใช่เป็นราคาปัจจุบันนะเขาเป็นราคาเปิดตัวอะไรเงี้ยเนาะก็เราก็ เอามาอิงเป็น baseline ไว้นะ แล้วก็เอามาเทียบดูว่ารุ่นไหนที่เหมาะกับเรานะ ในงบประมาณของเราหรือว่าใน การบริหารจัดการไฟแล้วกันเพราะว่าบางคนเนี่ยข้อจำกัดแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนเนี่ยบ้านเนี่ยไฟมันตันได้เท่านี้ไม่อยากจะไปยุ่ง ไม่อยากจะไปขอหม้อใหม่มิเตอร์ใหม่อะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าเอาแค่นี้แหละนะก็ไปหาการ์ดที่ efficiency มันดีๆเนาะขุดได้แรงขุดเยอะเมื่อเทียบกับอัตรากินไฟเนาะก็ช่วยในการเลือกการ์ดด้วยส่วนหนึ่งประมาณนี้แหละเนาะโอเค ก็พูดเยอะก็เรื่องเยอะนะ เอาเป็นว่าท้ายคลิปนะขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายแท่นเหล็กพาสวูดนะครับ แล้วก็พวก riser พวกอะไรพวกนี้นะ ถ้าใครจะประกอบเองก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ ฝากอุดหนุนกันด้วย โอเค ก็ยังไงก็ฝากนะครับ กดไลค์เพจ PD Computer ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยยอดเพจคนมาไลค์ก็ค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนี่แหละนะ ช่วยกันดันโพสนะ ผมโพสอะไรไปฝากกดไลค์ให้ด้วย <laughs> ขอกันหน้าด้านๆเลย <laughs> โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม